หน้างานนี้จะมีความยากอยู่จุดหนึ่งก็คือ มันจะมีทางเดินนะครับข้างๆเนี่ยครับซึ่งมันมีความกว้างอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนสามารถเอารถที่ต่อเสาเข็มเนี่ยเข้าได้แต่ไม่สามารถตอกได้นะครับเพราะว่ารถที่ต่อเสาเข็มเนี่ยสังเกตว่าเขาจะมีขาอยู่ข้างๆเห็นไหมครับขาตัวเนี้ยที่จะค้ำยันลงพื้นเพื่อตอกเข็มเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ไขปัญหาโดยการที่ถอดรั้วออกนะครับโชคดีตรงที่ว่ารั้วที่เนี่ยเป็นรั้วสำเร็จสามารถถอดหัวรั้วแล้วก็ถอดแผ่นรั้วออกได้เลยนะครับแล้วก็ถอดกองไว้ด้านข้างแล้วก็ให้ช่างดำเนินการต่อจะมีแค่ต้นเดียวนะครับอยู่ตรงกลางซึ่งจะมีเหมือนกันเลยทั้งสองบ้านนะครับเพราะว่าเราจะมีการลงเข็มแล้วก็สร้างคานคอดินยาวเลยทั้งสองบ้านเป็นโครงสร้างร่วมกันนะครับแนวตรงนี้ครับจะเป็นแนวรั้วร่วมซึ่งเราได้ทำการถอดรั้วร่วมออกไปแล้วเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับอันนี้เราก็ทำการลงเสาเข็มก็ลักษณะเป็นคู่เป็นคู่ทำฐานรากแล้วก็มีคานคอดินเชื่อมต่อหากัน